แต่ทางนี้แต่ขี้ไง
มอนิเตอร์หน้าขึ้นอีกหน่อยนะครับเสียงไมค์ครับผม
แล้วจังใดคือมาเป็น ลายตา สิบสี่หางคือสาวสี่หางที่จับมือกันยังมาสัญญาหัวใจสวายน้องมาหัวซามาสิว่าไปกันบ่ได้ ช่วยกันนะ ใส่ว่าสิบ่เทียงกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน สิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีใจนะครับที่ได้มานะฮะ ผมก้องห้วยไร่ได้แล้วกันครับผมผู้สาวเปลี่ยนใจให้เจอสิบอกคิดและบ่ฟัน
ไปกล้องห้วยไหน
สลีสีดอกนี้ไรกลิ่นหอมเห็นจังใดละหัวใจ
ขอสาวๆขอจับมือด้วย
ต้องยอมรับ
เขามีแฟนเพลงเยอะ แฟนเพลงขอจับมือ
ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เอา
อันนี้มาจากห้วยไหนครับ เอามาจากห้วยไหน
ไม่ได้คิด
แต่กล้องห้วยไร่อะ
กล้องมาสักขนาดนี้ไม่มีไม่ยกมาสักคนเลยเหรอ กล้องอุตส่าห์ตั้งใจขึ้นมาร้อง
เอางี้ใครจะให้ทิปกล้องห้วยไร่ไหมฮะ
ให้เวลา1 ชั่วโมงนะ
อะไรนะฮะ อยากฟังเสียงคาราบาว คาราบาวคาราบาว
ใจ ไม่ใช่ สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้แอดเลย น้ำหมูพงเทพ
ใส่หัวสีบ่ที่ว่า ใส่หัวสี
เสียง
ใส่หัวสีหัวแพง ใส่หัวสีตลอดไป
ปล่อยไปปล่อยไป
ใส่ว่าสิว่าที่แก ใส่ว่าสิมีกันไป ใส่ว่าสิว่าแบบใหญ่ใส่ว่าสิมี
เอากล้องมาเลย
สิบ่ที่
เอาขอเสียงเดียวท่านประยุทธ์นะ ท่านประยุทธ์
อะไรนะ
ท่านประยุทธ์
มึงบ้าหรือเปล่าไปเล่นท่านประยุทธ์
อ้าวเหรอ
มึงไม่กลัวติดคุกไง เสียงใครนะ
เสียงท่านประยุทธ์ทำได้ไหม
เอาของมาก็จัดให้ อ่ะสวัสดีทุกคน เข้าใจทุกคนมีความสุข
อันนี้เสียงท่านประยุทธ์อะไร
ครับสวัสดีนะฮะ
แมนมากเลย
ประเทศชาติมั่นคงนะประชาชนมีความสุขทุกคนก็ผมก็ดีใจแล้ว
ท่านครับทำยังไงเศรษฐกิจจะดีขึ้นครับท่าน
อ่ะเศรษฐกิจใครยากจนใครยากจนบอกผมนะ
ครับ
ทุกคนเนี่ยใครยากจนมีปัญหาอะไรบอกผมผมก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้
โอ้
เข้าใจกัน และมีข่าวเข้ามายาเสพติดนะครับอ่ะผมไม่ดูแลอ่ะใครครับผมไม่ดูแลเพราะผมไม่ทำแล้วใครจะทำนะ
ใครจะทำเหรอครับ
แล้วผมขืนคนแก่อ่ะผมไม่ทำแล้วใครจะทำนะ
อ้าว อย่าพูดอย่างนั้นดิ
เข้าใจผม นะครับอยู่ยังไงเป็นสุขประชาชนอยู่ยังไงเป็นสุขไม่ยากไม่ยาก
ครับ
อยู่ยังไงให้เป็นสุขไม่ยากนะฮะ
อยู่ยังไง
อยู่ให้เลยวันพฤหัสไปก็เป็นสุขแล้ว
โอ้พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอท่านประยุทธ์พอแล้วไม่ดีไม่ดีวันนี้แขกผู้ใหญ่เยอะไม่น่าเล่นไม่น่าเล่น
ฮะ ไม่น่าเล่นกูเล่นไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นมุกแล้วกันนะครับ
แล้วดีไม่ดีกูลงจากเวทีเนี่ยตำรวจมารอจับกูแล้วยังมีเลย
ผมไม่เกี่ยวนะปูไว้เฉยๆอ้าวมีคนตบมือให้ด้วย
ขอบคุณครับเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งนะฮะ ใครปรบมือก็ขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน
ครับ
ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย
อ้าว
เป็นผู้ชายขอให้การงานโชคอำนวย
สาธุ
เป็นผู้หญิงสาธุขอให้ได้ผัวรวยแถมใหญ่ยาว
แน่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  อะไรอะไรใหญ่ยาวอะไรใหญ่ยาว
ใหญ่หน้าที่การงานนะครับ
อ๋อ
ยาวอายุยืนยาว
ก็ต้องแปลด้วยสิ
นี่ อย่างคนที่คนนี้นี่อายุยืนยาวพี่ใส่แว่นตา
ครับ ทำไมผมไปงั้น
เอ้าคิดดูสิอายุเท่าไหร่ให้มึงเดา
ไหนคนไหนคนไหน
เนี่ยใส่แว่นตาเด็กกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อน่าจะ40น่า40กว่า
โอ้ไปว่าอย่างนั้นมึงจะได้ทิปเหรอ
ว่าไงอ่ะ
18ยกยก
โอ้
นี่ถึงจะได้
ได้ไหมล่ะ
นะเดี๋ยวก็มาถ้าพูดขนาดนี้ไม่ได้ทิปก็โอ้อายแล้วมั้ง
<laughs> สวยนี่
หยอกล้อกันไปนะฮะ
หาหน้าเวทีจริงๆ
ผู้หญิงนะผู้ชายก็เหมือนกันครับเขาบอกว่ามองที่สีเสื้อนะฮะผู้ชายท่านไหนที่ใส่เสื้อมาเขาบอกว่าชายใส่เสื้อขาวหำจะยาวสุด
ครับ โอ้เยอะเลย
ๆไอแล้วหลุดเสื้อเขียวเหี่ยวหนักหนา
มีน้อย
เล็กและสั้นคือชายใส่แว่นตา
โอ้เยอะเลย
ใหญ่เท่าขาชายใส่เสื้อดำหำเท่าควาย
เฮ้ยโชคดีวันนี้ใส่เสื้อดำมาด้วย
ใส่เสื้อดำหำเท่าควายพี่แต่มันมีเพชรอ่ะ
ครับ
มันก็แสดงว่าเท่าควายก็ใช่แต่หำมึงมีเกล็ด
ทำไม ไม่มี
มันเป็นเพชรไง
บ่มี
เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็วันที่8ก็จะถึงวันที่16นะครับ
ครับ
วันลงทุนของเรา
วันลงทุนอย่างเอา
เอาลงทุนซื้อหวยกันเด้นะ
อ๋อใกล้ฮอด วันที่16แล้ว
ใกล้วันที่16แล้ว
ได้ตัวดีป่ะล่ะได้ตัวดีป่ะ
แม่ผมบอกตรงๆด้วยผมเนี่ย3 งวดซ้อนครับถามปุ้งตีกันเลยครับ3 งวดซ้อนครับ
ครับ
ถือครับผม
ถึงกิน
ครับ ถือเลขนี่ล่ะ
เออ
3 งวดนั้นงวดที่แรกงวดที่แรก
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว 47,000 ฮะ
ครับ
อันนี้ถูก 2,000 คูณ 2,000
ครับ ได้ตัวไหนเอามาแต่ไหน
เอามาเลขเด็ดครับอันนี้บอกเป็นวิทยาทานนะฮะ
ครับ
งวดนี้กำลังจะมาครับผมบอกเป็นวิทยาทานนะฮะ
ครับผม
อยู่วัดครับวัดป่าคุณแม่ต้นโพผุดมากลางวัดผุดมาต้นสูงนั่นแหละ แม่ผมก็บอกว่าให้ไปขูดเอานะลูกนะ
อ๋อ
ไปประมาณเที่ยงคืน
ครับ
ถ้าไปเลยเที่ยงคืนปั๊บผีมันจะหลอกหลอน ไปประมาณเที่ยงคืนผมก็ไป เอาแป้งไปป๋องหนึ่ง
ครับโอ้นี่วิธีการขอเลขป่ะนี่
เอา
ตั้งใจฟัง
เอาแป้งไปป๋องหนึ่ง
ครับผม
เทใส่มือฮะ เทใส่ต้นไม้ต้นโพ
อ๋อไปลูก
ครับ ขูดขูดขูดสักพักหนึ่ง
ครับ
เสียงแว่วๆจากข้างบนครับ
ว่าจังไหน
หมายเลขที่ท่านขูดไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
โอ้หาม ตั้งใจฟังอย่างดีเว้ย
อยากร้องไปนะฮะวันนี้ก็ ถึงเมืองเลยนี่ก็คือเราเล่นอบตทุกที่เลยนะครับเพราะว่าที่เมืองเลยนี่เราก็ไปนะครับเป็นงานอบต น้ำท่วมในประจำเลย
มึงเลยน้ำท่วม
เอาตัวปี
โอ้ยหาว่าเลยเว้ย
จำย้อนไปได้ประมาณ35หรือเปล่า
ครับ
ปีไหนนะ
อ๋ออันนี้จำไม่ได้แต่รู้จักว่ามึงเลยน้ำท่วมแถวแถวกุดป้องนะ
คุณปอง
กุดป้อง
และอีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวปีหน้าครับ
ครับ
บ้านนี้นะครับ
บ้านแกงสีภู
บ้านแกงสีภูเนี่ยปีหน้าปีในเนี่ยท่วมถึงที่นี่เลย
ครับ
อยู่ยอดภูนะฮะก็เราผมก็เลยไปคุยกับท่านประยุทธ์มานะครับพอดีเป็นญาติผมญาติห่างๆประยุทธ์เป็นกาดรปภ ประยุทธ์แต่กูไม่กล้าอีกก็เลยไปคุยว่าทำยังไงจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
อ๋อว่าสิเฮ็ดจังไหนน้ำค่อยสิบ่ท่วม
เออ
เลย
ผมก็เลยเอาแผนผังมา
ฮะ
แผนผัง
เอามีแผนที่ด้วย
เป็นแผนที่
เป็นยังไงมา โอ้ย โอ้ยแม่นเนาะ นี่แขกผู้ใหญ่ยังหลายดิ
ฮะแล้วผู้ใหญ่ละพาเขาเล่นนะ
อันนี้ยังก็บ่อยฟังไม่ดูอันนี้ยังก็
แผนผังนี่จังหวัดเลย
มันเบิ่งจังไหนเป็นแผนผัง
เอ้าเนี่ยอำเภอภูหลวงเลยเนี่ย
เอาเบิ่งจังไหนว่าอำเภอภูหลวง
เอ้านี่แดงๆเนี่ยแดงๆเนี่ย
แดงๆนี่ยังน่ะ
แดงๆเนี่ยเขาเรียกหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งแก่งสีภูมิ
โอ้แกงสีภูมิหมู่หนึ่ง โอ้เอาอันนี้ดิอันนี้เลย
หมู่สอง
โอ้นี่หมู่สอง
บ้านอะไรถัดไปเนี่ย
บ้านฝากเลย
บ้านฟักเลย
บ้านฝากเลย
หมู่สาม
หมู่สาม
ถัดมาเลย แกงบง
บ้านแก่งบง
แล้ว1 2 3เนี่ยน้ำจะท่วมหนักเลยทีเดียว
หาบอกเป็นยังคือสีท่วมตัวนี้
1 2 3น้ำท่วมหนักจริงๆ
มันเป็นยังคือสีท่วมตัวนี้
เอ้ามันเป็นพื้นที่ต่ำไง
โอ้เป็นพื้นที่ต่ำโอ้พื้นที่ต่ำนี่น้ำสีท่วมมาเลย
ท่วมเยอะ
อ๋อ
แก่งบงสีภูมิก็จะย้ายไป
ครับ ย้ายไปไหน
อยู่4 5 6
เอาไปยังขึ้นย้ายไปพูด
เอาน้ำมันท่วมอ่ะ
ฮะ
เขาไม่เรียกย้ายหรอก
เขาเรียกว่าจังไหน
เขาเรียกยักษ์
มันแมนบ่เว้ย
ย้ายไปอยู่ที่นี่ปั๊บสงสัย
เอา อันนี้ได้ยังเนี่ย
อันนี้หมู่บ้าน11ไฮโล
หมู่บ้าน11ไฮโลกับ
เขาเรียกว่าทางสายเอเชียเดินทางข้ามไปกรุงเทพ
อ๋อ
ครับ แล้วเวลาน้ำท่วมในพี่น้องครับจะบอกไว้ก่อนว่าเขาจะบอกจุดพลุบอกสัญญาณว่าน้ำจะท่วมบ้านหลังนี้
โอ้มันหมดมันเหมือนยุคจุดพูแล้ว
ครับน้ำจะท่วมบ้านหลังไหนนะฮะ มันหากินลาบด้วยไหม
โอ้หน้าตาเล่าเบาเล่าซะไปไอ้มา
เขาจะจุดพลุสมัยก่อนจะจุดพลุเดี๋ยวนี้ไม่จุดพลุแล้ว
เขาเห็นจังไหน
เขาติดจานฮะ
อ๋อสมมติมีจานบ้านหลังใดมีจานดาวเทียมเด้
เป็นจานดาวเทียม
ครับ
ติดทุกหลังทุกหลังว่าน้ำจะท่วมบ้านหลังไหน
อ๋อ
บอกเลยว่าส่งสัญญาณจากไทยคมเลย
ครับ
นี่จะไว้
เอาจานมาเริ่มทีเดียวนี่จานดาวเทียมสิ
เอามา นี่เรียกว่าจาน GPS
คุณยายนี่เพิ่นถึงใจเลยสงสัยเพิ่นคุณอยู่ใน
ครั้งนี้จาน GPS ข้างในฝังไมโครชิปครับคุณแม่ส่งสัญญาณไปในไทยคม
อ๋อ ครับ
จานจะทำปฏิกิริยาอะไรไม่ได้
ครับ
ถ้าหากว่าขาดฝา GPS นะ
โอ้ คือฝากระติบเขาแท้
ฮะ
คือฝากระติบเขาแท้
ฝานี่นำเข้าจากเยอรมนี
อ๋อเรียกว่าฝา
เรียกสั้นๆว่าฝา
ฮะ อ๋ออีหยังก็เดี๋ยวนี้
ฝากระติบอีก
โอ้ ก็บอกชัดๆนะเว้ย
เดี๋ยวกูมีปัญหากับมือกลองไปเลย ไม่ตกมกเลยจานกับฝามาทำปฏิกิริยาอะไรไม่ได้นะฮะ ถ้าหากว่าขาด
เอาเร็วๆเนี่ยโอ้ย
กูหาอยู่นี่ถ้าหากว่าขาดลูกไมโครชิป3ตัวนะครับข้างใน
ผมว่าเสียครับว่าเป็นลูกไมโครชิปครับ
เอาก็ลูกไมโครชิป
ลูกไมโครชิปมันคือมีสีนั่นสีนี่เอา
เอามันบอกเป็นหมู่บ้าน
อ๋อบอกเป็นหมู่บ้านด้วย
นี่หมู่หนึ่งเนี่ยก็แก่งต้นสีภูมิเนี่ย
หมู่หนึ่งแก่งสีภูมิได้นะฮะ
ผมจะทำการเสี่ยงทายว่าปีนี้
น้ำจะท่วมบ้านไหนบอก
น้ำจะท่วมบ้านหลังไหน
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
โอเค ผมตั้งหน้าสีนะครับเพราะว่าไม่มีคน
อย่างขึ้นหนาซีอย่างขึ้นหนาซี
หมู่ซี
โอ้หมู่ซีนะ
เอาพี่เสื้อดำอะไรนะฮะ
สองเอียวสอง
สองเอียว
สองเอียว
เท่าไหร่
สองเอียวสองเอียว
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาบัดนี้เอา อันนี้ปรึกษากันเรื่องอย่างเหนียว
เอาค่ารถไง
โอ้ ค่ารถติดอะไรโอ้
เท่าไหร่นะ
ตั้ง400
400เอาอย่างนี้แล้วกัน อย่าแทงปากเปล่า เอาวะ
มึงมีจ่ายไหมล่ะ
400เดียวนะฮะเอาว่ายังไงเจ๊ว่ายังไงกัน
โอ้
เอาพี่ชายเอาไหมฮะ
ย
เดี๋ยวจ่ายจริงๆฮะอะไรฮะ
เดี๋ยวมึงเล่นอะไรเนี่ย
เอากูถามหมู่บ้านเนี้ย เอียวนะฮะ อ่ะ100 200
ไอ้ตำรวจมาแล้วเว้ย
ผมไม่กลัวหรอก
ทำไมเส้นใหญ่อะ
โอ้ยพ่อผมเดินเข้าโรงพักเนี่ยตำรวจยกมือไหว้
อ๋อพ่อเป็น สารวัตรมาดิ
พ่อเป็นพระ อ่ะดูฮะเตรียมตัว โอ้แล้วตั้งใจฟังกันจังเลยเนี่ย
โอ้เขาฟังอยู่อ่ะ
เตรียมตัว
โอ้ย เขย่าแรงด้วย
อ่ะโอเค
เฮ้ยทำอะไร แทงทำไมน่ะ
ลิ้นน้ำออก
เอาลิ้นน้ำออกแล้วน้ำท่วม
อ่ะ
4 3 6อ้าว
เอ้ยเอียวมา รับตังค์เนาะ
อะไร
เดี๋ยว
พี่เขาแทง4ด้วย4เอี่ยวไง
เสียวนะฮะขอบคุณแล้วกันนะครับเสียงประมือสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะอย่าเรียก
ได้เงินด้วยได้เงินด้วย
ว่าเป็นการพนันนะฮะเรียกว่าเป็นการแสดงให้มีความสุขมีรอยยิ้มทุกท่านแล้วกันนะฮะมีรอยยิ้มแล้วก็สนุก
ครับ
ดีครับ
อ๋อ
เอาจับได้ครับจับได้ครับ จับได้ครับ
สาธุ อันนี้หำหรือว่ามึงหำมึงเป็นอะไรเนี่ย
เอาไปฉีดยาไง
ฮะ
ฉีดยา
ฉีดยาอะไร
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอให้ร่ำรวยนะฮะพี่ครับไอ้มันจะผมจะรบกวนพี่น้อยเกินไปหรือเปล่าพี่
ครับ อะไรได้20ก็ดีแล้ว
ขอบคุณแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการแสดงแล้วกันนะฮะรอยยิ้มมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุข
เดี๋ยวข้องใจอยู่ไปฉีดยาอะไรถึงใหญ่ขนาดนี้
เอ้า ผู้ชายคนไหนเมียไม่รักเอาวิธีผมไปใช้มีจดให้จด
วิธีไหน
ไปแวะเซเว่นอีเลฟเว่นฮะหาน้ำเขียวแฟนต้ามาหนึ่งขวด
หามาแล้ว
แล้วก็เข็มฉีดยาฮะชนิด10 ซีซี ไปถึงห้องปิดประตูให้มิดชิดเขย่าน้ำเขียวให้ดัง3 ทีครับ1 2เปิดฝาให้ดัง
อ๋อ
เอาเข็มฉีดดูดขึ้นมาฮะ
ดูน้ำเขียวนะ
ใช่ฮะแทงไปที่โคนครับ ดัน
โอ้โห
ประมาณ3 วันฮะ
ใหญ่เลย
เน่ายันโคน
โอ้ บ้าเอ้ย
เล็กๆน้อยๆแล้วกันครับเดี๋ยวส่งต่อความสนุกสนานในหน้าเวทีแล้วกันนะฮะ
ครับผมขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับช่วงนี้นะครับผมถือว่าเป็นการแสดงกันแล้วกันนะครับพี่น้องอย่าถืออย่าซ่ากันแล้วกันนะครับเพราะเฮ็ดกับบ่ได้หัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมช่วงนี้ฟังลำซิ่งลำยาวจากหน่อยก่อนสิฟังลำซิ่งหนึ่งบทเพลงช้าๆกันก็แล้วกันนะครับผม ขอสำรองแล้วกันนะ ลงสนน้ำเวย ขอบคุณสำหรับเหล้าด้วยกันแล้วกันนะครับเขาบอกว่าสุราหรือว่าเหล้านี่หมาไม่แดกนะครับคนก็แปลกแดกได้ไม่อายหมา ผมก็แปลกแดกได้เอาละว่าหมาก็หมาผมไม่อายยังไงผมก็จะแดกนะฮะ พิเศษสำหรับคนที่ไปชอบคนมีเจ้าของก็แล้วกันนะ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด คันหัวใจอ้ายบ่มีเจ้า อ้ายเลยยอมคุกเข่าขอร้อง อย่าเฝ้าทิมน้องได้บ่ น้องยอมเป็นตัวสำรอง ยอมเป็นคนที่สองยามน้องเสียใจ หากมือใดที่เขาบ่หัก อ้ายอยากให้น้องหัว อ้ายสิซับน้ำตา น้องขอบคุณครับ หากนี้น้องยังมีผัว ก็สิบ่เว้าเรื่องเฮาทั้งสอง ยอมเป็นคนที่สองยามน้องเสียใจ หากมือใด เจ้ามีน้ำตาให้น้องหัว อ้ายสิซับน้ำตาแทนเขาร้องช่วยกัน เราหูดีว่าอ้ายมีความแค่ผู้สำรองยอมรับตำแหน่งผัวที่สองเขาชี้ให้ยังนอนหัวใจ เจ็บจากเขาคนนั้นไอ้ก็ไม่เคยเป็นไรไม่เป็นไรจะได้ไอ้ก็ทนได้ ทั้งหัวใจไอ้ยอมทุกอย่าง มาเด้อคุณพี่สดามมาเด้อ จำหน้าจำตาได้นะครับกับท้ายกับขาดนะครับผม วันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะครับผม มาจอดหน้าเวทีซอยหมอลำครับผม หากมือใดที่เขาบ่หา